ในโอกาสที่หนังสือพิมพ์โฟกัสมีอายุครบ ยี่สิบสี่ ปีในเดือนนี้ ผมอาจารย์อรัญ คงนวลใย ในฐานะที่เป็นสมาชิกรุ่นแรกๆ ตั้งแต่ประมาณ พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ขอเป็นกำลังใจในการก้าวเดินของหนังสือพิมพ์โฟกัส ในปีที่ ยี่สิบห้า ต่อไป หนังสือพิมพ์โฟกัส ได้ทำหน้าที่เคียงข้าง เคียงคู่จังหวัดสงขลาและภาคใต้ตลอดมา เป็นสื่อกลางระหว่างรัฐ กับประชาชน ผมขอเชิญชวนหน่วยงานองค์กร ทั้งภาครัฐ เอกชน ในการทำหนังสือพิมพ์โฟกัส เพื่อชาวสงขลาให้คงอยู่ตลอดไปครับ
ยี่สิบสี่ ปีโฟกัส Begin Again เริ่มต้นใหม่ในยุคดิจิทัล ก้าวไปด้วยกัน SongkhlaFocus ทุกแพลตฟอร์ม ยืนหยัดสร้างสรรค์สื่อเป็นโรงเรียนของสังคม